กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้กับผมนาม KOPPOKTvT นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมโอ้โห
บ้า
บอกเลยว่าวันนี้จะหนักกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เปิดกาชาเกียร์ไปแล้ว8ครั้งนะครับผมเราจะ เติม เปิดวันนี้อีกความ เพื่อโอกาสได้รับนะครับโอ้โหอาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับผมใครที่นะครับผมอยากที่จะ เติมเกมนะครับผมก็สามารถทักมาที่แฟนเพจผมได้นะครับผมเฉพาะช่วงนี้ครับผมโปรโมชั่นถึงวันที่
บ้า
30 ตุลาคมเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเดือนหน้านี่ต้องปรับราคาขึ้นแล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่าค่าเงินมันจะ เพจของผมนะครับผมแพ็ค988 รูบี้เพียงแค่
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
999 บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็แพ็ค572 รูบี้อยู่ที่
นี่บ้าหรือเปล่า
799 บาท แพ็ค399 รูบี้อยู่ที่
มีอีกไหมไอ้งามไส้
599 บาทนะครับผมแล้วก็แพ็ค160แพ็ค656 รูบี้นะครับผมอยู่ที่ 299 บาทเท่านั้นนะครับ และแพ็คจัดหนักจัดเต็มของเราครับผมแพ็คพิเศษ 2,132 รูบี้อยู่ที่234 2,345 บาทเท่านั้นนะครับผมใครอยากที่จะเติมนะครับผม เข้ามาได้ที่แฟนเพจของเรานะครับทักมาเลยว่า เติมเกมนะครับผมใช้แค่อีเมลที่ใช้ล็อกอินอีเมลที่ใช้ล็อกกันแน่นอนครับโอเคเข้าเรื่องครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มถึง7รอบนะครับให้เพื่อนๆได้ดู เกียร์ที่ผมอยากได้สุดก็คือเกียร์ที่มันเพิ่มโอกาสนี่แหละครับใส่กับเลมนะครับผมชอบตัวเลมมากเลยนะครับแล้วก็ถ้ามันผลพลอยได้นะครับตัวนี้เราเสื้อคลุมของเบียร์ทีสนะครับ ถ้าได้เสื้อคลุมของ เพเทกินะครับจะดีมากใส่ให้กับนัตสึมินะครับผม โอเคไม่รีรอครับผม มีกี่เปอร์เซ็นต์มาลองดูครับ 2% นะครับผมออก7ดาวแล้วก็ 1% นะครับชุด maid ของเรมนะครับแล้วก็ที่เหลือนี่7ดาวที่เป็น collabo นี่จะเป็น 0.9 0.09 นะครับผมโอ้โหโอเคจัดเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆ1 2 3ลุย มา เพื่อนๆเติมให้เพื่อนๆได้ดูนี่ ควักกระเป๋าตัวเองล้วนๆนะครับผม เพราะว่าร้านเราเปิดร้านใหม่ครับผม <laughs> ต้องควักกระเป๋าให้เพื่อนได้ดูต้องควักกระเป๋าให้เพื่อนได้ดูแล้วครับโอเคมา ถือว่าเกลือไปตามๆกันครับผมครั้งแรกเดี๋ยวดูค่าเกียร์หน่อยดิ โอ้โหไม่ดีเลยครับผม โอเคกดไปอีกรอบครับ6รอบนะครับผม นี่ มาครับ ปึ๊บ มา โอ้ใจเหรอ ฮะใจคอไม่คิดจะออกให้ผมเลยเหรอ โอ้โหเซ็งครับผมโอเค1 2 3 4 5ครั้งที่6กดครับ มา สุ่มช่วงกลางวันอย่างนี้ครับผมมันจะ วันนั้นสุ่มตีหนึ่งนี่ออกดีมากครับ มาโอ้โห6 ดาว6 ดาวเฮ้ย6 ดาวอีกแล้ว โอ้โห6 ดาวออกดีมากครับแต่ไม่ได้หาอะไรเลยครับ โอ้ โอเคเดี๋ยวเราลองไปสุ่มตู้เนี่ยครับ 0.33% ครับผม กดไปเลยครับ โอ้อะไรวะเนี่ย ทุกคน มา6 ดาวออกดีมากเลย นี่เรายังไม่เจอตัวของ โคลาโบสักชิ้นเลยนะครับออกยากมากครับผมโอเค1 2 3ไปครับ โอ้จะเกลือหรือเปล่าครับผมเติมไป999 บาทครับผมเมื่อกี้ นี่ครับผมโอ้โห โอ้มาให้กูหน่อยเถอะ เรียบร้อยครับผม เฮ้ยเลยแค่2 รอบครับแม่งเปิดไป4 รอบไม่ได้ โอ้โหโคตรโหด มาดิ1 2 3เดี๋ยวโหลดครับผมให้เกมมาโหลดให้เกมมาโหลด มาเลยครับ จัดเลยดีกว่าไป
Close your eyes.
อ้าว เฮ้ย โอ้กูจะดีใจทำไมวะ6 ดาวนะผมก็ถือว่าได้เป็นเกียร์ของ โคลาโบนะครับผมพลังโจมตีกายความแม่นยำแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับตัวนี้อาจจะต้องใส่กับตัวบินน่าจะคุ้มอยู่นะครับ ไป โอ้โหสรุปเกลือไหมเนี่ย1 2 3กดไปแล้วครับ เราได้รูบี้มาจากPVP เมื่อวานนะครับผม140รูบี้นะครับ อะไรวะเนี่ยไม่อยากได้เลย เหล้าโรงเตี๊ยมยังดีกว่านี้ครับเหล้าโรงเตี๊ยมมันได้ใช้งานนะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้โห 1,500 รูบี้ของเราครับโอเค
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
โอ้โห เกลือสุดๆครับได้แค่ชิ้นเดียวมาครับ ดูดิครับทุกคน ตอนนี้ผมเก็บตั๋วกาชาไว้เปิดเดือนหน้านะครับผมแบบเพราะว่าตัวของเดือนนี้ครบแล้วนะครับ โอ้โห 75 40นะครับ40กว่า โอ้โหบอกเลยว่าเกลือสุดครับ ก็ นี่ครับผม ก็ไม่แย่นะครับผมเกียร์ตัวนี้ น่าจะใส่ให้กับตัวบินได้อยู่แหละนะครับ มีความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วย โอเคครับผมท่านผู้ชม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวเลยไปก่อนนะครับผมใครอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมเพจผมนะ
โถ่ไอ้สำรวย
ใครที่อยากจะเข้าไปเติมรูบี้ราคาถูกๆคุ้มๆนะครับ เฉพาะโปรโมชั่นถึงวันที่ 30 ตุลาคมเท่านั้นนะครับผมแพ็ค988 รูบี้เพียงแค่ 999 บาทครับผม แพ็ค 572 รูบี้อยู่ที่ 799 บาทเท่านั้นครับ และก็แพ็ค 399 รูบี้อยู่ที่ 599 บาทนะครับ แพ็ค 156 รูบี้อยู่ที่ 299 บาทและถ้าใครสมัคร
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ID ใหม่นะครับผมอยากจะได้จัดหนักจัดเต็มนะครับแพ็ค 1,232 รูบี้อยู่ที่ 2,345 บาท เลขสวยๆ แบบนี้แหละครับผม โอเค ทักไปที่แฟนเพจใช้แค่ ที่ใช้ล็อกอิน นะครับผมเกมนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยครับผม โอเค สำหรับวันนี้